สวัสดีครับ พบกับรายการคุยข่าวเล่าหุ้นนะ EP พิเศษหรือว่าเป็น EP ที่2ในการต่อจาก EP แรกนะที่เรามาพูดคุยนะฮะเรียกว่าประวัติของอาจารย์สิปปกรขาวสะอาดหรือว่าเรียกกันว่าพี่หนุ่ยนะครับตรงจุดนี้นะเรียกว่าเราได้เห็นวัยเด็กนะจนทั้งว่า ทำงานด้วยเรียนด้วย ผมเชื่อว่าแหมการ
เหนื่อยน่าดูเลยนะ
กว่าที่จะประสบความสำเร็จมาเนี่ยไม่ใช่อะไรที่แบบว่าง่ายๆนะเรียกว่าเขาไม่ได้อาจารย์ก็ไม่ได้แบบว่าคาบช้อนเงินช้อนทองมาตั้งแต่เด็กก็คือปากกัดตีนถีบมาตลอดทางนะสังเวียนก็ขึ้นมาแล้วชกมวยต่อยมวยเป็นเด็กลงเด็กรถโอ้โหบอยเบยไปหมดแล้ว
เออ เป็นทุกอย่าง
เป็นทุกอย่าง
ที่ควรจะเป็น
นะเรียกว่าคราวนี้เรามาถึงเขาว่าเข้าสู่วงจร หลักทรัพย์นะก็อยากให้อาจารย์ช่วยเราดีว่าเข้าสู่วงจรธุรกิจหลักทรัพย์ค้าหุ้นเมืองไทยจะบอกว่าไม่ได้เข้ากันง่ายๆนะอาจารย์แบบเล็ดรอดเข้ามาได้ยังไงครับในจุดนี้ครับ
ครับนะ ก็สืบเนื่องจาก EP ที่แล้วเนาะ
ครับผม
จากการเข้าไปสมัครงานในบริษัท สหยูเนียน ซึ่งถือว่าเป็นธุรกิจสิ่งทอที่ใหญ่
ครับ
อันดับหนึ่งของประเทศไทยนี้นะ
โอ้สมัยก่อนโรงงานทอผ้าถือว่าเป็นอุตสาหกรรมของชั้นนำนะพูดยังไงนะ
จะนำ นะ แต่พอเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยนะ ผู้สัมภาษณ์เขาบอกว่า ใคร ที่รู้จักกับธุรกิจหลักทรัพย์
อืม
นะ พร้อมจะไปเข้าไปทำงานกับธุรกิจหลักทรัพย์ไหมถ้าใครพร้อมนะ ขอ3คน นะเสนอตัวมา3คน ผมรีบยกมือเลย นะเพราะบนความคิด นะ รู้แต่เพียงว่าถ้า เราทำงาน สถาบันการเงินทำงานเกี่ยวกับเรื่องเงิน ทำงานเกี่ยวเรื่องทอง ทำงานเกี่ยวเรื่องที่ดิน นะทำงานเกี่ยวเรื่องหุ้น
ครับผม
นะมันอยู่ในกองเงินกองทอง
อื
นะเชื่อว่าโอกาสมันจะ
ม
มีโอกาสสู่ความมั่งคั่งได้อันนั้นก็เป็นความคิดของคนวัยนั้นนะครับนะ
ครับผม ครับผม
ก็ยกมือเลยนะเขาก็โอเคมันก็มีคนยกมือขึ้นอีก2คน
อืม
เขาบอกเอา3คนนี้นะเดี๋ยวไป นะบริษัทหลักทรัพย์แต่บริษัทหลักทรัพย์เขาจะรับเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น
อืม โอ้โหคนเดียวอาจารย์สู้ยังไงวันนี้
ก็ต้องสู้แหละครับผมบอกเขาไปแล้วว่าไปนะ สุดท้ายเขาก็นะเอาทำหนังสือ ให้เราไปหา ผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์นะบริษัทค้าหุ้น
อืม
บริษัทหลักทรัพย์ยูเนียน
โอ
นะฮะสมัย้นั้นเนี่ยเป็นโบรกเกอร์เบอร์ 10 อยู่ที่อาคาร
ครับผม
สยามเซ็นเตอร์
อืม
โอ้เป็นแห่งแรกเนาะตลาดทรัพย์แรกของเมืองไทยกันนะตอนนั้นนะ
นะ ตลาดหลักทรัพย์แห่งแรกของเมืองไทยตลาดหลักทรัพย์ก็อยู่ชั้น 4แล้วหลักทรัพย์ยูเนียนก็อยู่ชั้น 2ก็ไป
ครับผม อืม
ก่อนจะไปก็ไหว้พระนะขอพรพระ พอเปิดประตูออกจากบ้านมาอ้าว คุณพ่อผมมารอตรงหน้าประตูละ
อ้าวเหรอ
ตั้งแต่เมื่อไหร่
แกนั่งรถมาแต่เช้าเลยนั่งรถตั้งตี 5มาถึงกทม8
โอ้โห
โมง แกรู้ว่าเราจะไป
อืม สัมภาษณ์งาน
สัมภาษณ์งานแก คุณพ่อก็มาให้กำลังใจ โอ้
อืม
อืม
พอคุณพ่อมาให้กำลังใจเราก็ดีใจ
ครับผม
พาคุณพ่อนั่งรถ ไป สยามเซ็นเตอร์ด้วยกัน
อืม
อืม
พอนั่งรถไปสยามเซ็นเตอร์คุณพ่อก็ยืนรอตรงบันไดเลื่อนของสยามเซ็นเตอร์
ครับผม
เราก็เข้าไปในบริษัทหลักทรัพย์ยูเนียน
อืม
ไปนั่งรอกรรมการผู้จัดการซึ่งเป็นผู้หญิง
ครับผม
สุดท้ายกรรมการผู้จัดการเข้ามาก็เจอสองคนที่มาด้วยกันจาก
อ่าครับผม
สหยูเนียนมาโอ้โหเขา แต่งตัวแบบ นะ แบบมี
ดูดีนะเอางี้แล้วกัน
ดูดีอ่ะนะของเรานี่
ดูสมเหมาเลยไหมอาจารย์
สมเหมาเลย <laughs> นะเอาก็โอเคล่ะผูกไทก็ไม่เป็นอะไรก็ไม่เป็นนะ
เออเขานี่เนียบเลยนะเอางี้นะ
เขาเนี้ยมาเลยนะพอเข้าไปก็เรียกไปสัมภาษณ์ทีละคนทีละคน ผมนี่สัมภาษณ์คนที่สอง
ครับผม
นะ เขาก็เรียกเข้าไปสัมภาษณ์ เขาก็ ถามว่าเรา รู้จัก เรื่องหุ้นเนี่ยอย่างไร เรียนมาหรือเปล่า
อืม อ่าครับผม
อืม
หรืออะไรจริงๆตอนนั้นเรียนเกี่ยวเรื่องการขายเนี่ยมันไม่มีเรื่องหุ้นเลย
อืม
<laughs> รักไก่นะเนี่ยรักไก่
รักไก่เรื่องหุ้นคืออะไรก็ยังไม่รู้เลย
<laughs> เออ
นะฮะเราก็เพียงแต่บอกว่าก็พอเข้าใจ นะเขาก็เห็นรูปร่างสูงตอนนั้นสูงแต่ผอม
อืม
อืม
นะเขาก็บอกว่าชอบกีฬาอะไรก็บอกชอบกีฬามวย
ครับผม
อืม
อืม
ก็บอกเขาอย่างนี้เขาบอกเป็นคนสู้คนนะเป็นคนไม่กลัวคนนะมีความเชื่อมั่นอะไรเขาว่าไป
ครับผม
อืม
นะแล้วเขาก็บอกว่าให้เล่าประวัติหน่อยมาเรียนทำไมไม่เรียน
อืม
ในระดับมหาลัย
อ่าครับผม
ทำไมเรียนไอ้นี่เราก็เลยเล่าตอนนั้นก็ดราม่าหน่อย
ก็เล่าเหมือนที่อาจารย์หนุ่ย
<laughs> ครับที่เล่ามา
เหมือน EP แรกนะใช่ไหมฮะ
ที่แรกไว้เลย
ใช่ใช่
เออครับผม
พอเล่าเช่นนั้นเนี่ย
อืม
ผู้จัดการเนี่ยท่านกรรมการผู้จัดการรู้สึกว่า เราคือนักสู้
อืม
นะ
อืม
ตรงนั้นอาจจะเป็นจุดที่เขาเปิดโอกาส นะให้กับเราหรือไม่อย่างไรไม่รู้นะ
ครับผม
แต่เขาก็มองถึงศักยภาพของเราว่าเราน่าจะทำได้ ในวิชาชีพนี้ ปรากฏว่าพอเขาสัมภาษณ์เสร็จ3คน อีกเพียงแค่วันรุ่งขึ้น เขาให้คนติดต่อมาเลย
เอ้าเหรอฮะ
ครับเขาให้คนติดต่อตอนสมัยนู้นเนี่ยต้องให้ เบอร์โทรศัพท์ก็ติดต่อไม่ได้ไม่มี
อืมอ่าใช่
นะฮะไม่มีเบอร์โทรศัพท์อะไรยังไงต้องอยู่บ้านเช่าเพราะกลัวว่าเขาจะโทรมาที่บ้าน
เออ
อืม
เช่าแล้วเราไม่อยู่
ครับผม
อ๋อ
นะก็ต้องนั่งรอแค่วันเดียวเขาโทรมา
อืม
อืม
โอ้โหดีใจ นะเขาบอกว่าให้ใส่ ผูกไท เราก็ผูกไม่เป็นนะก็บอกคุณพ่อ เขารับเราแล้วนะพ่อก็ดีใจ
ครับผม
นะแล้วพ่อก็อยู่กับเราอีกวันสองวันแล้วกายก็กลับประจีนนะฮะ เราก็ผูกไทมาใส่เสื้อสีขาวไปซื้อที่ห้างไดมารูจำได้
โอ้โห
<laughs> สมัยนู้นมีแต่สมัยนี้ไม่มีแล้วไดมารู
เออครับผม
นะฮะไปซื้อก็เอาเก็บตังค์เนี่ยก็ซื้อมาตัวเดียวแล้วก็ใส่รองเท้าหนัง
อืม
ก็ไม่ค่อยได้เคยใส่กับเขาไปทำงานเข้าไปบริษัทหลักทรัพย์ไม่รู้เรื่อง
อืม
ว่าอะไรแต่เขาให้ทำอะไรทำได้หมด
ครับผม
จนกลายเป็นคนที่คนในองค์กรนั้นรัก นะ เพราะว่าเขาที่เขารักเราเพราะว่าพอเช้ามาเราไปแต่เช้า
เออครับผม
พอไปแต่เช้าเสร็จปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวพี่คนนั้นก็ให้ไปซื้อข้าวใส่ถุงให้หน่อย
อืม
ตอนนั้น ข้าวแกงแถวหลังแบงก์กรุงเทพที่สยามสแควร์เนี่ย
ครับผม
จะมีร้านขายข้าวแกงซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่มั้งนะฮะ นั่นแหละก็ออกไปเดินซื้อให้เขาแล้วก็หิ้วมาให้เขาเขาก็ แบ่งสรรปันส่วนให้เราทานบ้างอะไรบ้างนะฮะตอนนั้นเราก็
ครับผม
ค่อยๆเก็บตังค์
ไอ้ตอนนั้นตำแหน่งอะไรอาจารย์
เออใช่มันจะถามต่อ
ในหลักทรัพย์
สมัยตอนนู้นเนี่ยเข้าไปเนี่ยทำทุกอย่าง เพราะคนมีไม่กี่คนบริษัทหลักทรัพย์เนี่ยสมัยก่อนนู้นเนี่ยคนมีอยู่ประมาณไม่เกิน10คนนะ
อ๋อ
อืม
ไม่เกิน10คนนะฮะไอตอนสมัยนู้นเนี่ยการเทรดหุ้นเนี่ยเขาขึ้นไปเทรดบนห้องค้าของตลาดหลักทรัพย์
อืม
แล้วก็จะมีการรายงานลงมา ที่ห้องค้าของโบรกเกอร์
ครับผม
เขาก็จะจำลองห้องค้าไว้ ที่ข้างล่างก็จะมีคนคอยเขียนกระดาน
อ่า
ไอ้ทางด้านบนก็จะพากรายงานหุ้นเข้ามาให้
ครับผม
อืม
ก็จะมีคนคอยเขียนกระดาน เขาก็ให้เราเนี่ยอ้าวทดลองเขียนกระดาน
อืม
ผมเนี่ยเป็นคนเขียนเร็ว
อืม
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บบอกว่าแบงก์กรุงเทพราคาเท่านี้รู้ว่าผมเขียนตุ๊บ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 เพราะคนพากเนี่ย เขาพากแบบว่า ไปเรื่อยๆ แบงก์กรุงเทพ
<chuckles>
120 บาทเสนอซื้อไอ้เราก็เขียน เสนอขาย121 บาทมีอยู่2เบอร์ เราก็เขียนไป เราก็ฟังดูโอ้ ไอ้คนที่เป็นลูกค้าเนี่ยยืนเนี่ย มันคงไม่ได้อารมณ์ นะ
อืมครับผม
ก็เลยไปขอ กับผู้ใหญ่
ครับผม
พอไม่นานนะที่เราทำหน้าที่ภาคหุ้นเนี่ยนะ เขาก็ปรับให้เราขึ้นไปเป็นเจ้าหน้าที่เคาะกระดาน
อ๋อ trader ที่วิ่งตุ๊บตุ๊บตุ๊บลงแข่งกันวิ่งใช่ไหม
ใช่นะในช่วงเวลาไม่นานนัก
ครับผม
ผมเนี่ยเข้าไป เป็นผู้ที่เคาะกระดานแบบ ถึงพริกถึงขิง นะ
มีเทคนิคยังไงอาจารย์มันต้องแข่งกันไหมแบบเบียดกันแย่งกันอะไรเงี้ย้โอ้โหกระแทกอะไรเงี้ยนะ
โอ ทุกอย่างนะฮะทุกอย่างที่เราจะทำเพื่อลูกค้า
อืม
นะให้ได้ซึ่งผลประโยชน์นะที่ลูกค้าพึงจะได้
อืม
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยเนี่ยในช่วงของตลาดหุ้นที่บูมเนี่ย นะเป็นเรื่องที่สร้าง นะการบริการให้ลูกค้าจนลูกค้ามองว่าเฮ้ยมันเกินความคาดหมายนะเพราะฉะนั้นหลักทรัพย์ยูเนียนก็เลยกลายเป็นโบรกเกอร์
อืม
ที่มีลูกค้ารายย่อย ขึ้นมาพอสมควร
ยุคนั้นปีไหนครับอาจารย์
ยุคตอนที่ผมเข้ามาในตลาดแรกๆเนี่ยผมเข้ามาในปี 2522 ซึ่งเป็นปีที่
อืม
เราเจอวิกฤตของราชาเงินทุน
โอ้
นะครับ
วิกฤตแรกเลยนะของเมืองไทยนะ
วิกฤตแรกของตลาดทุนไทย
ครับผม
นะครับในช่วงปี 2522 ที่ผมเข้ามาเนี่ยถือว่าเป็นปีแห่งการเรียนรู้
อืม
ครับ
นะเพราะว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันนิ่ง
อืม
ตลาดหุ้นมันนิ่งมาจนถึงปี 2526 นะประมาณ
พูดนานนะ
ครับผม
4 ปี นะพอ 2526 เนี่ยตลาดหุ้นเริ่มเงยหัวขึ้น
อืม
เริ่มเงยหัวขึ้นเพราะว่าเราเปิดให้เสรีทางการเงิน
อืม
แล้วมีนักลงทุนต่างชาติเนี่ย
ครับผม อ่า
เริ่มที่จะเข้ามา สู่ตลาดทุนไทย
อืม
ครับผม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดหุ้นเนี่ยมันเริ่มที่จะฟื้นตัวขึ้นนะความรู้สึกที่มีต่อตลาดทุนในแง่มุมลบเนี่ยจากวิกฤตของราชาเงินทุนเนี่ย
อืม
มันค่อยๆทุเลาลง
อืม
นะพอมาปี
อืม
26 เนี่ยตลาดเงยหัวขึ้นเนี่ยความร้อนแรง เกิดขึ้นแต่ก่อนที่จะขึ้นปี
ครับผม
2526 นั้นเนี่ย ตลาดเราเนี่ยมันเงียบเหงา จน ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ต้องขอความช่วยเหลือจากโบรกเกอร์
อืม
ให้คุณเนี่ยทำ volume
โอ้เหรอฮะ
ทำ volume รายละไม่น้อยกว่า 30 ล้าน นะ
โอ
อืมโอ้สมัยนั้นเยอะมากนะ
้
ไม่น้อยกว่า30ล้านหรือ15ล้านผมจำไม่ได้เนี่ยแหละนะ
ครับผม
สมัยนู้นนะเพราะว่าตลาด volume แห้ง
มันแห้งนะพวกเนี้ย
อืม
โบรกเกอร์ต้องทำยังไงอ่ะลูกค้าก็หายหมดแล้ว โบรกเกอร์ก็ต้องใช้วิธีโยนหุ้นกัน
อืม
เอาเช้ามาคุณขายให้ผม
อืม
นะพอเย็นนะผมขายให้คุณ
รวมหัวกัน
ครับผม
ทำ volume ลวงตา
อื
อย่างนี้
อืม
เกิดขึ้นนะคนรุ่นใหม่อาจไม่รู้
อืม
ครับผม
นะแต่พอมาปี 2526 เนี่ย ไม่ต้องสร้าง demand เทียมแล้วไม่ต้องสร้าง volume เทียมแล้ว มันไปด้วยตัวของมันเองแล้ว
อืม
นะฮะ
อืม
โอ้คราวนี้บรรยากาศของตลาดหุ้นเนี่ยวิ่งเคาะซื้อเคาะขายกันเนี่ย จนเสื้อสูทที่ใส่กันเนี่ย เหงื่อออกเนี่ยจนกลายเป็นขี้เกลือ
โอ้โห
เพราะว่ามันใช้ manual ในการเคาะซื้อเคาะขายแล้วลง record กันด้วยมือแล้วก็ลงบัญชีกันแล้วก็ส่งมอบหุ้นกันทุกอย่างไม่มีคอมพิวเตอร์
ไอ้ยุคนั้นนี่คือเขาย้ายจากสยามเซ็นเตอร์มาสู่สินธรแล้วใช่ไหมครับอาจารย์
ตอนนั้นเขาย้ายจาก สยามเซ็นเตอร์จากเซ็นเตอร์ก็มาสู่สินธร นะครับพอมาสู่สินธรแล้วก็ พอมาสู่ไอ้ตรงพระรามสี่
ครับผม
ก็ไม่มีห้องค้าแล้วนะฮะ
อ๋อ
คำถามสำคัญเลยอาจารย์วันนั้นเราเห็นทางสว่างแล้วหรือยัง
เออเห็นช่องหรือยังเห็นช่องหรือยัง
คืออย่างนี้คืออย่างนี้ พอผมเข้ามาในตลาดหุ้นเนี่ย นะเราก็รู้แล้วว่าเรามาถูกทาง
ครับผม
อืม
เรามาถูกทางโอกาสเนี่ยมันมีเยอะแยะไปหมด นะครับสำหรับในตลาดหุ้นนะแต่เพียงว่าเราต้องสร้างประสบการณ์
อืม
ต้องสร้างองค์ความรู้ต้องสร้าง
ครับผม
ทักษะให้กับตัวเอง นะ ผมเข้ามาพอปี 2526 นะ 27 28 ตลาดแรงมาก
โอ้โห
อืม
ตลาดบูมสุดๆคนที่อยู่ในวงการหุ้นเนี่ย เป็นลูกค้าคนซื้อขายหุ้นเนี่ย พากันรวยกันหลายๆคน นะฮะพากันรวยหลายๆคนคนเข้ามาในตลาดกันเต็มเลย
ครับผม
แต่มาสะดุดตอนช่วงปี 2530 ไปเจอเหตุการณ์ Black Monday
อืม
สลายเลยใจสลายเลย
ครับผม
<laughs> หุ้นตกตุ้มลงมาฟอติดต่อกันหลายสัปดาห์
อืม
นะพากันเสียหายขาดทุนเต็มไปหมด
อืม
สำหรับชีวิตตัวเองใน วงจรของการ ทำมาค้าขายหุ้นโดยวิธีการเคาะกระดานการพากหุ้นอะไรเนี่ยก็มีการวิวัฒนาการของตัวเองเรื่อยๆด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจของเจ้านาย
ครับผม
อืม
เขาก็ให้มาเป็นหัวหน้าเทรด เป็นหัวหน้าเทรดนี่ยิ่งใหญ่มากนะ
ครับ
อืม
ผมเป็นหัวหน้าเทรดในช่วงเวลาไม่นานนะ
กี่ปีครับอาจารย์
ผมอยู่ในตลาดไม่นานหรอกครับแล้วก็ประมาณสักปี 27-28 ที่ผมก็ได้เป็นหัวหน้าเทรดแล้ว
อื
โอ้
ม
นะเป็นอยู่ในการเป็นหัวหน้าเทรดที่เรียกว่านะบัญชาการหมดในนั้น
ครับผม
แต่สิ่งที่หัวหน้าหรือเจ้านายผมซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่เนี่ย มีความไว้อกไว้เนื้อเชื่อใจผมค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าเห็น จากการเห็นในแง่ของผลงานหรืออย่างไรไม่รู้แหละ
อืม
วันหนึ่งผมเก็บตังค์ได้
อืม
ผมเก็บตังค์ในกระเป๋าได้ที่สะสมมาจากเงิน เงินเดือนเดือนนะ ได้มาประมาณ 30,000 กว่าบาท
อืม
นะครับ ผมก็อยากจะซื้อบ้าน
อืม
อยู่
ครับผม
ก็ไป ดูบ้านตรง ถนนรามคำแหง ซอย 68 หมู่บ้านกิตินิเวศจำได้เลย เขาขาย 600,000 บาท
อืม
อืม
600,000 บาท มีเงินดาว 30,000 แต่ผมเนี่ยก็คิดว่าจะกู้เงินจากสหยูเนียน
อืม อืม
อืมครับผม
ซึ่ง โรงงานก็มีสหกรณ์เนี่ย
อืมใช่
อาใช่
ดอกเบี้ยถูก
ครับผม
ก็จำเป็นที่จะต้องไปบอกเจ้านาย นะเพื่อที่จะ ให้เจ้านายเซ็นเพื่อที่จะรับรองขอกู้เงินเขา
เซ็นรับรอง เออ
ครับผม
ก็ไปบอกเจ้านายเจ้านายครับผมอยากจะซื้อบ้านหลังหนึ่งมีเงินดาววางดาวแล้ว
อืม
นะก็จะขอกู้ทางด้านสหยูเนียนเขา เจ้านายก็บอกว่าบ้านหลังเท่าไหร่
อืม
เราก็บอกเขาว่า 600,000 บาท
อืม
นะเจ้านายก็ ล้วงลงไปในเก๊ะหยิบเช็คมาแล้วก็เขียน 600,000 บาท
โอ้โห
เจ้านายก็บอกว่าอ้าวหนุ่ยเอาไป พี่ให้เป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่
โอ้โห
โอ้โห ตบมือตบมือตบมือ
สุดยอดมากเลยครับ
เขาบอกว่า ไม่ต้องเอาคืนด้วยนะ
อืม
แต่ คุณต้องให้3อย่าง นะ
อืม
กลับเป็นคำมั่นที่จะต้องให้กับเขา
อืม
ครับผม
3อย่างก็คือ1คุณจะต้องทำสร้างผลประโยชน์นะสร้าง คุณประโยชน์คุณภาพนะแล้วก็คุณอะไรอย่างหนึ่งไม่รู้ละ สามคุณนี่แหละนะมันเป็นสโลแกนของสหยูเนียนเขา
อืม
อืม
นะถ้าคุณทำได้นะ3อย่างนี้นะไม่ต้องเอามาให้
อืม
นะ คุณภาพคุณประโยชน์คุณธรรม
อื
3อย่าง
ม
นะถ้าคุณมี3คุณในนี้นะ คุณไม่ต้องเอามาคืน
อืม
ผมรีบรับเลย แต่ปากก็บอกไม่เป็นไรครับพี่ไม่เป็นไรครับแต่มือ สุดท้ายผมก็ได้บ้านมาหลังหนึ่งผมก็เอาบ้านหลังนั้นเนี่ยไปทำเป็นเนอร์เซอรี่
อืม
รับเลี้ยงเด็ก
อืมอ๋อเหรอครับ
นะครับ ก็เปิดมาได้30 ปีก่อนที่จะเจอโควิดแล้วก็ต้องเลิกนะ
อืม
ก็เป็นบ้านที่เจ้านายให้มา
ครับผม
ในขณะที่เรารับปากว่าเราจะต้องมีคุณธรรมคุณทำสร้างคุณประโยชน์นะให้เกิดคุณภาพอะไรเหล่านี้เนี่ย การเคาะซื้อขายหุ้นเนี่ย ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ นะ ไม่ผิด กติกาอะไรทั้งสิ้น
อืม
ไม่เอารัดเอาเปรียบลูกค้าต
อืม ค้รับผม
องทำเพื่อลูกค้าทั้งสิ้น
อืม
นะฮะ เพราะฉะนั้นคนที่อยู่กับผมเนี่ยต่างรู้ดี
อืม
ว่า นะภายใต้การบริหารจัดการของผมที่เป็นหัวหน้าในการที่เป็น trader นี่ไม่มีนอกมีในแน่
อืม
ทุกอย่างทำตามขั้นตอนของกฎระเบียบกติกาของตลาดหลักทรัพย์ออเดอร์ขึ้นก่อนได้ก่อนไม่มีการซ่อนเล่นออเดอร์ไม่มีการ
อืม
front run ตัดหน้าลูกค้าเด็ดขาด
ครับผม
นะฮะ ไอ้พวกลูกน้องก็โอ้โห กูอยู่ผิดที่เปล่าวะเนี่ย
เออรู้สึกเสียดายไหมเพราะโอ้ผลประโยชน์เยอะมากเลยนะอาจารย์
ใช่
ไม่เสียดายหรอกเพราะว่าช่องทางในการ
ตอนนั้น
แสวงหาโอกาสในตลาดหุ้นเนี่ยมันมีเยอะ
อืม
อืม
โดยที่เราไม่ต้องไป
ครับผม
ทำอะไรที่มันผิดกติกา
อืม
หรือผิดคุณธรรม
ครับผม
ผมเคยมี ลูกค้านะ ลูกค้าเนี่ยมาติดต่อ ว่าเฮ้ยหนุ่ย จับมือ คุณคุมอยู่ข้างบนนะ ผมคุยกับคนอยู่ข้างล่าง ที่เป็นคนดูแลลูกค้าข้างล่างทั้งหมด คุณอยู่ข้างบน ให้สองคนนี้เชื่อมกันผมบอกผมไม่เอา
อืม
ชัดเจนเลยนะ
อืม
ไม่เอาคุณจะให้ผลประโยชน์ผมมากมายขนาดไหนผมไม่เอาทั้งสิ้น นี่คือผมนะ
ครับผม
นี่คือผมนะ สุดท้าย เราก็ทำงานไปแล้วเมื่อกี้บอกว่า ในตลาดหุ้นมันมีโอกาส ผมเนี่ยเป็นคนที่ทำมาหาเงิน เก่ง เพราะในขณะที่ผมเป็นเทรดเดอร์เนี่ยผมก็ทำงาน อีกหลายอย่างที่จะต้องเก็บเงิน
อืม
ไม่ว่าจะซื้อรถปิกอัพมาเสาร์อาทิตย์ผมก็ขับรถปิกอัพนะ พา คนเที่ยว
อ๋อเหรอ
เก็บตังค์อะ
อืม
เก็บตังค์พาคนเที่ยวเก็บตังค์นะเดี๋ยวเขาไปเที่ยวพัทยาบ้าง ไปเที่ยวเขาใหญ่บ้างเราก็พาเขาไปเราเป็นคนขับ
ครับผม
อืม
เขาก็จ่ายตังค์มา ผมทำตุ๊กตานะ ตุ๊กตาปั้น นะ เขียนตุ๊กตาปั้นเนี่ยนะวาดตุ๊กตาปั้นเนี่ยตีหนึ่งตีสองกว่าจะได้นอนนะ
อืม
อืม
เก็บสะสมไว้ไปขายช่วงเทศกาล
อืม
โอ้โหใส่รถเข้าไปนะไปขายส่งอะ ส่งขายดิบขายดีได้เงินเก็บ เข้ามาเป็นกอบเป็นกำเยอะแยะ
อืม
แต่สิ่งที่มันจะทำให้เรามีเงินเก็บ มากๆเนี่ยคือเรื่องราวในตลาดหุ้น
อืม
อืม
นะคือเรื่องราวในตลาดหุ้นอย่าเล่าต่อ